จะยังไม่พ้นผิดแต่ว่าศาลก็ได้สั่งตัดสินนะคะว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ต้องชดเชยค่าเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท พร้อมทั้งได้ระบุถึงบทบาทหน้าที่และอำนาจในการใช้ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ค่ะ ทางคำอธิบายของศาลที่ออกมานะคะคุณอุรชัยก็ได้พูดถึงความเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าไม่สามารถที่จะดำเนินการใช้อำนาจได้ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีก็คงจะไม่สามารถยับยั้งโครงการนี้ได้นะคะ
ครับ ครับคือหมายถึงว่าไม่สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับจะใช้ความเป็นนายกรัฐมนตรีณขณะนั้นนะครับเข้าไปยุติโครงการเลยหรือว่าจะเข้าไปแทรกแซงอะไรอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตการศาลก็มีอีกมุมมองหนึ่งนะครับคือส่วนหนึ่งก็ต้องตอนนั้นเนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ แล้วก็ต้องทำโครงการนี้แหละครับคอยกำกับดูแลให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีให้เป็นไปตามที่ได้แถลงต่อรัฐสภาไว้นะครับเพียงแต่ว่าตัวศาลเนี่ยวันนี้ได้พิจารณานะครับรายละเอียดสาระสำคัญที่คัดมานี้น่าจะพอเป็นคำตอบได้ว่าทำไมถึงได้มีคำพิพากษาในท้ายที่สุดนะครับเพิกถอนคำสั่ง ศาลพิจารณาว่าตัวคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปยับยั้งโครงการได้นะครับอำนาจหน้าที่ของคุณยิ่งลักษณ์ในคำพิจารณาของศาลก็คือมีหน้าที่เพียงกำกับดูแลนโยบายโดยทั่วไปนะครับไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ทำสัญญาซื้อขายข้าวแบบ จี ทู จี ที่สำคัญไม่สามารถไปรับรู้ข้อมูลการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบที่ถูกปิดไว้ได้นะครับทีนี้พอพบว่ามีการทุจริต คุณยิ่งลักษณ์ก็ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับใช้มาตรฐานทางกฎหมายกับผู้ทำผิดควบคู่ไปกับการใช้มาตรการทางปกครองด้วยปัจจัยนี้ทำให้ศาลมองว่ายิ่งคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลยปัญหาแต่ว่าได้พยายามใช้ความระมัดระวังตามสมควรเพื่อป้องกันยับยั้งไม่ให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวแล้วนะครับ ที่น่าสนใจก็คือกรณีที่ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงและสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ทำหนังสือถึงรัฐบาลก็เป็นเพียงข้อเสนอแนะให้รัฐบาลพิจารณาต่อไม่ได้เป็นหนังสือคำสั่งที่ต้องปฏิบัติตามนะครับศาลเลยพิจารณาว่าไม่อาจรับฟังได้ว่าละเว้นเพิกเฉยละเลยไม่ติดตามหรือสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการตรวจสอบ นอกจากนั้นคุณผู้ชมครับยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนในชั้นการพิจารณาความรับทางแพ่งว่าคุณยิ่งลักษณ์เป็นผู้สั่งการให้เกิดความเสียหายนะครับหรือว่ามีส่วนร่วมโดยตรงในการกระทำละเมิดนะครับนี่คือสาระสำคัญบางส่วนนะครับที่ปรากฏออกมาในวันนี้แล้วก็นำไปสู่คำสั่งเพิกถอนไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในบั้นปลายนี่แหละครับคุณณัฐฐา
ค่ะ ซึ่งสาระสำคัญต่างๆที่ออกมาก็มีส่วนสำคัญนะคะได้เห็นแนวทางในการตัดสินของศาลปกครองกลางที่นำไปสู่คำสั่งเพิกถอนให้ยึดแล้วก็อายัดทรัพย์ของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้เราก็เลยได้เห็นสื่อหลายๆสำนักนะครับพาดหัวข่าวว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ต้องชดใช้ไม่ต้องถูกยึดทรัพย์นะครับคือเนื้อหาที่ พิจารณาว่าไม่มีเหตุที่จะต้องไปยึดทรัพย์หรือว่าต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยมีที่มานะครับคือศาลมีเนื้อหาสาระสำคัญที่ระบุว่าการรับผิดชอบค่าสินไหมทดแทนนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองที่มิชอบด้วยกฎหมายนะครับก็คือไม่มีเหตุที่จะที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องชดใช้หรือเป็นเหตุให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกรมบังคับคดีกรมบังคับคดีอธิบดีกรมบังคับคดีเจ้าพนักงานบังคับคดีสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพมหานครไม่มีอำนาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองได้นะครับ นี่คือที่มาที่ไปที่สุดท้ายศาลปกครองกลางเพิกถอน คำสั่งนะครับและคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ต้องชดใช้หนี้สินเอ่อค่าสินไหมทดแทนมูลค่ากว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่ว่าคำสั่งศาลปกครองกลางก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนหรือว่าไม่ได้เป็นผลทำให้พ้นผิดจากคดีอาญานะครับคือคดียังไม่สิ้นสุดแล้วก็โทษทางอาญาของศาลฎีกาเนี่ยที่ตัดสินจำคุกยังมีผลเป็นความผิดอยู่เพียงแต่ว่าเมื่อมีคำสั่งจากศาลปกครองกลาง ก็ทำให้กระบวนการต่างๆต้อง หยุดลงชั่วคราวนะครับแล้วก็ตามขั้นตอนตอนนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปยื่นอุทธรณ์กันภายในสามสิบวันวันนี้สื่อมวลชนไปถามคุณวิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีตั้งข้อสังเกตถึงคำสั่งศาลปกครองกลางคุณวิษณุตั้งข้อสังเกตว่าไม่ได้สอดคล้องกับคำสั่งของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ
แบบนี้เขาสามารถใช้คำพิพากษานี้ไปต่อสู้ต่อได้ไหมครับ
เขายังไม่ทำอะไรหรอกครับจนกว่าจะให้ถึงที่สุดก่อน ไม่มีใครทำอะไรนะ
ในส่วนของรัฐถือว่าเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่น่าวิตกอะไรไหมคะอาจารย์กรณี ในการต่อสู้ชั้นต่อไป
ก็ถ้าแพ้คดีมันก็ต้องวิตกอยู่ดีแหละแต่ว่าไม่ได้วิตกอะไรมากเพราะมันยัง
มันยังมีอีกขั้นตอน
เดินการต่อไปจนถึงที่สุดได้
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะเอามากล่าวอ้างได้ว่าคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ผิดเลย
ยัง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 พูดอะไรไม่ได้เพราะเพราะว่า คำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ได้วินิจฉัยเอาไว้ว่าผิดอ่ะมันยังอยู่
ก็คือยังมีอีกหนึ่งคดีอีกหนึ่งศาลนะครับ
ค่ะ
ก็ยังดำเนินดำเนินการตามเรื่องราวอยู่แล้วก็ตอนนี้กระบวนการที่เกิดขึ้นเดี๋ยวต้องดูว่าทางฝั่งภาครัฐจะเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปในกรณีนี้นะครับ
ค่ะซึ่งคดีนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดด้วยยังมีเวลาที่จะอุทธรณ์ภายในสามสิบวันนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ